มารีวิวเครื่องปริ้น Rilakkuma จาก Brother ค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่เรียกว่าอะไร label
Label อะไรเงี้ย
เพื่อนเรายังเรียก label เลยแซนทำยังไงเมื่อก่อน
Post-it เขียนแปะใส่ Post-it มันก็พอได้แต่ว่า Post-it น่ะมันหลุดง่ายมาก
ยุคที่สองมันก็มีแบบปริ้นจาก Word ใช่ไหม
ปริ้นแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาตัด
template ของการปริ้นอะเราเคยใช้
เออใช่มันกะยาก
บางทีแบบไอ้ที่มันประมาให้จะให้ลอกอะมันไม่ตรงกันแล้วแบบมันก็ใช้ยากมากๆเลยนะมันก็เลยมีของคล้ายๆอย่างนี้ออกมาขายก็คือ Label Printer
อืม
สำหรับที่แบบว่าปริ้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆมีมานานแล้ว
แต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่มีลายน่ารักอย่างนี้นี่
ค่ะรุ่นนี้ก็จะออกใหม่เป็นลาย Rilakkuma สาวกก็กรี๊ดกราดกันมากเลย
มันเหมือนกับว่ามันเข้าถึงคนมากขึ้นเนาะเพราะว่าลายมัน
ใช่ใช่ ด้วยลายแล้วมันก็ทำให้แบบเอ้ยอยากได้อ่ะเห็นลายก็แบบเฮ้ยน่ารัก
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำแค่ดีไซน์ข้างนอกนะ มันสามารถทำลายบน label ได้ด้วยทำลายบนฉลากได้ด้วย
ใช่ใช่ ใช
อันนี้โคตรชอบเลย
่ อ่ะโอเคเรามารู้จักเครื่องนี้กันเลยดีกว่า
ครับ
เครื่องนี้นะคะเป็น Label Printer ลาย Rilakkuma จาก Brother นะคะ เป็นรุ่น PT D200 RK
31รูปแบบกรอบ40กว่าสัญลักษณ์ก็ทำได้เยอะเลย
473 สัญลักษณ์
400กว่า ไม่ใช่40กว่า
อันเนี้ยคือกรอบ
ก็มีท่าที่รักคุมากับเพื่อน
ตัวเนี้ยคือกรอบทั้งหมดกรอบ Rilakkuma ตืดตืดตืดแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นสัญลักษณ์
อืม
ไม่ได้มีแต่แค่ Rilakkuma นะ มันก็จะมีรูปอื่นด้วยอันนี้คือเทปนะคะ ถ้าเกิดว่ามากับกล่องเลยเนี่ยก็จะเป็นลายน
<laughs> ลายีนี้มีหมีมี Rilakkuma ด้วย
้ ลาย Rilakkuma เลยใช่
โอ้
สิ่งที่อยู่ในกล่องเครื่อง 1R แล้วก็เทป Rilakkuma นะคะ จะแถมอันนี้มานะคะ ในกล่องก็จะคือจะแถมเทปตัวนี้มาลาย Rilakkuma วิธีใช้ง่ายมาก คีย์บอร์ดเนี่ยจะเหมือน BB เลย ปุ่มเปิดก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะโอเค เปิดปุ๊บอ่ะแล้วเรามาทำขั้นตอนง่ายๆก่อนเลย ยังไม่ต้องดูฟังก์ชันอะไรก็คือว่ามันปริ้นง่ายแค่ไหนนะคะ พิมพ์เสร็จแล้วเราอยากจะลองปริ้นดู เราแค่กดปุ่มนี้ค่ะ มันก็จะถามว่าเราอะจะปริ้นกี่อัน สูงสุดเนี่ยได้ 9 อัน แต่เราจะเอาแค่อันเดียวก็กด พอเราเลือกได้แล้ว1พอค่ะ โอเค ก็จะขึ้นว่ากำลังพิมพ์ ก็จะออกมาทางนี้ กดตัดกระดาษที่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เป็น label น่ารักน่ารักอย่างนี้เลย เอาไปแปะอะไรก็ได้จากกระดาษก็จะเป็นสติกเกอร์มาให้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวลองลอก
ลอกได้เลย
เขาจะทำสติกเกอร์ให้แบบลอกตรงนี้ได้ เพื่อที่แบบเราจะได้ไม่ต้องไปแกะตรงมุมแล้วมันจะแบบพับแค่นิดเดียวไม่ต้องไปลอกตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะพับ
มันก็จะเสียเนาะ
สติกเกอร์ก็จะเสีย
โอ้ยฉลาด
ลองแปะดูแปะที่โต๊ะนี่แหละ ปุ่มก็จะมีเปิดปิด เมนูมันก็จะมีฟังก์ชันหลายอย่างอยู่ในนี้ถอยหลัง
อืม
เดินหน้า ESC ก็คือเหมือนกับ
ซ้ายขวา ออก
back ออก โอเคก็คือเหมือน enter นั่นแหละ อันนี้ก็คือปุ่ม print ค่ะ print อันนี้ก็คือปุ่มตัวอย่างก่อนพิมพ์ เราได้สิ่งที่เราจะพิมพ์แบบนี้แล้ว เราอยากรู้ว่าเราพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง เราก็กดที่ตัวนี้ค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม ขนาดอักษร กดเข้าไปดิว่าเรากว้างแบบไหนปกติ
ปกติ กว้างสองเท่า
คูณ 2
กว้างครึ่งหนึ่ง
ก็จะมีรูปแบบของตัวอักษร รูปแบบปกติ
อืม
ตัวหนา
อืม
ตัวโปร่ง เงา
มีเงาด้วย
เส้นทึบ ตัวเอียง
อืม
ปุ่มนี้ก็จะมีขนาดมีความกว้างแล้วก็มีรูปแบบของอักษร
ครับ
ปุ่มต่อไปค่ะปุ่มต่อไปปุ่มนี้เป็นปุ่มกรอบ รูปแบบของกรอบถ้าเปิดก็จะมีกรอบให้เลือกค่ะว่า
กรอบ โอ้น่ารัก
ลีลาคุมะ
น่ารักน่ารักแล้วมันมีเลือกอ๋อมันก็มีหลายๆแบบนี่เนาะ
ใช่
อืม
ถ้าเครื่องนี้จะมีกรอบให้เลือก31รูปแบบกรอบนะคะ
โหเยอะ
จะเป็นลีลาคุมะ
ทีละทั้งนั้นเลยน่ารักกุ้งกิ้ง
ส่วนใหญ่ จะเป็น Rilakkuma แต่ว่าหลังๆก็จะเป็นรูปอื่นๆเนี่ยค่ะ
อ๋อแบบกรอบแบบธรรมดาก็มี
ใช่กรอบแบบธรรมดา
จะน่ารักก็ได้จะจริงจังก็ได้
สมมติว่าเราเอากรอบนี้ละกันเราก็กดโอเคไว้ปึ๊บ
ครับ กดพิมพ์เลยได้ไหมตอนนี้อยากลอง
ได้เลยค่ะ
เนาะ
พิมพ์เร็วมากนะคะ20มิลลิเมตรต่อวินาทีกดตัดกระดาษเลย
ได้แล้วน่ารักดี
ปุ่มถัดไปนะคะเป็นปุ่มสัญลักษณ์ เราก็กดสัญลักษณ์ที่ปุ่มนี้นะคะในภาพสัญลักษณ์ก็จะมีชุดอื่นๆอีกเป็นสนุกสนานครอบครัวแฟชั่น
อ่า
ก็จะเป็น
ถุงเท้ากระเป๋า
หมวกนู่น
อันนี้ร้าน
ถุงเท้ากระเป๋าหมวก
สำหรับคนที่ทำร้านเสื้อผ้า
เสื้อผ้าออนไลน์ยานพาหนะก็จะมีรถเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก
กีฬา เยอะมากแล้วแต่ว่าแบบ
มีกีฬาและมีอะไรงานอดิเรกเราลองดูหมวดก็ได้
งานอดิเรก วาดภาพตึ๊ด
ครับ
สัตว์ วันนี้
กระต่าย
เหตุการณ์ก็จะเป็น
คริสต์มาส
อาหารขนมเค้กเชอร์รี่แอปเปิลโอเค
อาหาร อาหารนี้ก็ คนทำร้านเค้กแปะกล่องก็ได้เนาะ
ใช
ร้านกาแฟร้านเค้กอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักครับ
่ ดอกไม้ค่ะ ส่งข้อความก็จะเป็นโทรศัพท์อันนี้คือมันพอขนาดพอดีมือมาก
โอ้
ธรรมชาติอื่นๆแล้วก็
ครับเฮ้ย Rilakkuma คืออะไร
ลีลาคุมะก็คือจะเป็นชุดสัญลักษณ์ของ Rilakkuma หมดเลยนะคะมี34ตัวให้เลือกเติร์ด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  เยอะมากนะคะสัญลักษณ์ทั่วไปสัญลักษณ์ทั่วไปก็จะเป็น
วักตอน
อีกนิดนึงนะคะธุรกิจเปิด
อ่า อ่า
คณิตศาสตร์บวกลบคูณหาร
ครับ
วงเล็บ
จังก็ได้เนาะจริงจังก็ครบเนาะก็คือมีสัญลักษณ์ให้ครบอยู่
สัญลักษณ์เป็นลูกศร
อืม
หน่วยเป็นดอลลาร์เป็นยูโร ตัวอักษรกรีกก็มาค่ะ
โอ้โห รูปทรง
รูปทรงทั่วไปเลยค่ะคณิต ไฟฟ้า
ไฟฟ้านี่ยังไม่หมดอีกเหรอ
ปุ่มนี้เป็นปุ่มให้เราพิมพ์2บรรทัดเลือกโครงร่างเป็น template 2บรรทัด
อันนี้ก็ข้อความมันก็จะขึ้นตามนี้บางทีมันก็เป็นแบบถมดำเป็น background สีดำอะไรเงี้ย
บรรทัดเดียวก็มี บรรทัดเดียวก็ม
เออเราก็ชอบอันนี้
ี
อันนี้มันทำเหมือนต่อเนื่องได้อะ
เรามาดูตัวเมนู เมนูมีให้เลือกเมนูของเครื่องนี้มีให้เลือก2 ภาษามีภาษาไทยกับอังกฤษ
ภาษาอะไรบ้างไทยอังกฤษ
ความยาวฉลาก
ครับ
มีอัตโนมัติ อัตโนมัติก็คือเราพิมพ์อักษรยาวแค่ไหนเครื่องก็จะตัดให้เท่านั้นนะคะ ตรงความยาวของขอบเนี่ยมันจะหดลงมาหน่อย
ตรงเนี้ยเนาะแกปมันก็จะเหลือแค่นี้
แล้วก็จะมีแบบแคบ
แคบลองปินแคบดีกว่าลองสักอันไหม
สมมุติว่าเราเลือกเป็นแคบเรากดโอเคนะคะ
โอเค
แล้วเราลองปริ้นกันดู
ครับ
ตัดโป๊ะ
ครับ อ๋ออันนี้มันคือตอนจบนี่เนาะ
แล้วก็จะมามีเมนูชื่อฉลากตัวเนี้ยเป็นเมนูทำนามบัตรขนาดเล็กแหละ
ยังไงอ่ะ
สมมุติเรากดก็จะมีนี่ไงบิลแอนเดอร์สันแล้วก็ข้างล่างจะเป็นชื่อบริษัท
ลองอะไรไหมก็จะเป็น ชื่อคนกับ text ข้อความข้างล่างเนาะ ที่สามารถจะออกแบบได้
เราลองมาเปลี่ยนเทปสีอื่นๆ test ดูบ้างดีกว่านี่ขนาด
อืม
9 มิลลิเมตรอันนี้
อันที่อยู่ในเครื่องนี้เท่าไหร่
12 ค่ะ อันที่อยู่ในเครื่องลาย Rilakkuma เนี่ยจะเป็น 12 มิลลิเมตร อันนี้เขาบอกว่า
ครับ
black on yellow tape ก็คือตัวหนังสือสีดำบนเทปสีเหลืองนะ ตัวลืมบอกเทปเนี่ย
ครับ
ทนความร้อนได้สูง
ครับผม
สารเคมี ทนแดด ก็คือเคยเอาเตารีดรีดมาเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดไฟร้อนมากนะ มันก็
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ยังไม่เป็นไรใช่
อ๋อ
กันน้ำ 12 มิลลิเมตร เขาบอกว่า white on light gray tape ก็คือตัวหนังสือสีขาวบนเทปสีเทา
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงเป็น
กรีนเทปเทปสีเขียว
เทปขนาด 9 มิลลิเมตร ก็คือจะขนาดเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ โอเค เรามาเล่นเทปเขียวกันบ้าง ตึง ฮ่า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 
ชวิง โอ้ยคือตัวอักษรตรงเนี้ยคมมากเลยเนาะ วิดีโอไม่รู้ว่าจะเห็นชัดแค่ไหน
อ่ะเรามาเปรียบเทียบกับขนาดที่เราทำเมื่อตะกี้มันนี่
อ๋ออันนี้คือ 9มิลลิเมตร
อันนี้คือ 12
ครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นรีวิวแบบว่ากันเองกันเองนะครับกับเครื่อง Label Printer นะครับ Label ใช่คนไทยชอบเรียก Label Printer หรือ
Label Printer
Printer ฉลากนะครับจาก Brother ลาย Limited Edition เลย
Rilakkuma นะคะ
ลีลาคุมะนะครับน่ารักไอคอนมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย400กว่าไอคอน
แพงไหมพวกนี้
ดูถ้าดูที่ดูจากสเปคก็ แพงมั้ง
ราคาเครื่องนี้นะคะอยู่ที่ 2,590 บาท
2,500 เองเนาะ
ใช่ คือพกไปไหนก็ได้
จริงๆคือไม่แพงเลยโอ้ปรินเตอร์ใส่ถ่านได้เนี่ย ปกติแพงแต่
ใช่
อันนี้ก็
เล็กน้ำหนักเบา พกไปทำอะไรก็ได้
ใช่ ชอบมากคือ Rilakkuma เป็นตัวละครที่กวนๆอยู่แล้วแล้วสีก็โดดเด่นน่ารัก กำลังดีนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ
ห้างชั้นนำทั่วไปเลย ร้านขายอุปกรณ์ไอที ร้านขายอุปกรณ์สำนักงาน ก็จะมีอยู่แล้ว
ฝากปรินเตอร์ไว้ลองไปดูกันถ้าเกิดใครชอบใจนะครับเราไปแค่นี้แหละนะครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ